วิญญาณมีแต่นามไม่มีรูป เป็นผีเป็นวิญญาณเป็นนามธรรม ออกจากธาตุ คือออกสองอารมณ์ ไม่สุขก็ทุกข์ แล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วย มันต้องให้เข้าใจ คนตายก็ออกจากร่างเนี่ยออกเพราะเพราะเหตุไร ควบคุมมันไม่ได้ ควบคุมธาตุทั้งสี่ไม่ได้ มันต้องบอกออกมันต้องบีบ บีบไม่ออก หลวงตาไปฝึกตามโรงพยาบาล คนได้อุบัติเหตุนะ มันไม่ได้ไปไหนนะ มันเข้าเข้าออกออกนะ เข้าไปควบคุมไม่ได้มันก็ออก มันก็เหมือนมนุษย์เนี่ยมันก็ร้องห่มร้องไห้เป็นว่าเป็นเวรแล้วนะว่าเถอะ เขา หามศพมันไปไหนมันก็ไป เข้าไปเผา เสร็จแล้วเสร็จ จะไปอยู่ไหนอ่ะ อยู่โรงพยาบาลมั่งอยู่ตามวัดมั่งอยู่ตรงที่เขาเกิดที่มันเกิดอุบัติเหตุนะนั่นน่ะ โลกวิญญาณนะ เป็นโลกที่ลำบากกว่ามนุษย์ หน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าไม่เข้าใจ ท่านบอกอย่าไปตาม กรรม อย่าให้ไปตามกรรม ตามกรรมก็คือ ชาตินี้เกิดมาโดยกรรม เกิดมาโดยกรรมชาติที่แล้ว แล้วก็มาทำใหม่ ทำใหม่กูอยากทำอะไรก็ได้ตามสภาพสังคมเนี่ย พอตายก็ไปตามกรรม ขึ้นข้างบนมั่งลงข้างล่างมั่ง ไม่ได้จะบอก ชาตินี้ให้ไปตามใจ เข้าใจไหมอยากไปไหนก็ได้ อยากเกิดก็ได้เกิดเลยก็ได้ เกิดทันทีก็ได้ เกิดกับมนุษย์ที่ตายเลยก็ได้ท่านบอก เกิดเป็นพรหมก็ได้ นี่คือพุทธศาสตร์ ท่านสอนเรื่องจิตวิญญาณท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าไม่เกิดได้ยิ่งดี แต่ถ้ายังเพลินในการเกิดนี่ก็ต้องฝึกนะ ไม่ได้ฝึกชาติเดียว ถ้ามันชินแล้วเนี่ย มันฝึกไปเรื่อยๆแหละ จะเอาหน้าตาหล่อเหลายังไงก็ได้จะให้สวยขนาดไหนก็ได้ ทุกอย่างกำหนดได้ นี่คือหลวงพ่อสอนหลวงตาไว้ หลวงตาก็เลยหนี ไม่อยู่แล้ว หนีไปอยู่ถ้ำตั้งหลายปี อย่ามาพิจารณา เวลานิ่งเนี่ย สุขจริง ถ้าหลวงตานิ่งนานๆเข้าเนี่ย นิ่งหลายนาทีเป็นวันเป็นเดือนไปเนี่ย มีฤทธิ์แน่นอนเลย ก็คงไม่เกิด ถ้ำเมืองนะไม่เกิดไหนทั้งสิ้น กูก็ไปอยู่ป่าหิมพานต์นั่นแหละ แต่ถ้าเราออกมา สวดแล้วเพลินเนี่ย คลื่นมันกลับมาที่เรา มันก็ไปตามสิ่งที่เราคิด เราก็พิจารณาเราก็ทดสอบอะ เวลาเราสวดเราเราแทงไปแล้วไอ้นู่นคนนี้คนเนี้ย สุดยอดนะ จักรพรรดินะ จักรพรรดิในสุดยอดเลยนะ บารมีมากที่สุดตอนนี้ <laughs> จักรพรรดิก็คือไตรสรณาคมนั่นแหละ แต่มันเพิ่มขึ้นทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ไปแล้ว กำลังจักรพรรดิก็ยังอยู่ สมัยที่ฝึกกับท่านท่านถึงก็ไปอยู่ว่าจักอยู่กับใคร ใครดูแล จักก็อยู่กับครุฑ เมืองครุฑเขาดูแลอยู่ ที่เกิดความเชื่อมา ก็เลย หนีไปฝึก ที่ถ้ำเมืองนะ ท่านยังบอกว่า ยุคนี้นะคนมันอายุสั้น ร้อยปีสี่หมื่นวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง เนี่ย จะอยู่สักกี่วันนะ ตายแน่นอนนะ <laughs> แล้วก็เกิดแน่นอนนะ แล้วจะไปไหนอ่ะ ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับใครหรอก เราไม่ใหญ่ชาตินี้เราก็ใหญ่ชาติหน้านะใหญ่ทุกชาติ ใช่ไหมตุ เราไปไหนหมดละ หายไปไหนหมดละ <laughs> อย่าลืมว่าจักรพรรดินะ <laughs> มีในโลกเนี่ยนะ หลวงตากระจายบทนี้ไปประมาณยี่สิบกว่าปีแค่นั้นนะ ตอนออกจากถ้ำใหม่ๆไม่นะ หลวงพ่อท่านบอกว่ามนุษย์เนี่ย ถ้าเองหลอกมันมาสวดมนต์ได้นี่เองเก่งมากเลยท่านบอก เพราะมันติดวัตถุ ติดไหมล่ะวัตถุอ่ะ มีคนติดทุกคนแหละ ถ้าคนไม่ติดป่านนี้ไปบวชแล้วล่ะ ติดคน แต่จิตให้เป็นท่านว่าอย่าไปติดจนมีทุกข์ ท่านสอนบอกว่าเองทำอะไรแล้วอย่าทุกข์ ถ้าเองทุกข์แล้วอย่าทำ <laughs> ทั้งดีและไม่ดีแหละ ประมาณนั้นแหละ เนี่ยหลวงตาก็เลยฝึกอย่างที่ท่านสอนมาตั้ง จนป่านนี้แหละ จริงฮะ จริงของท่านทุกเรื่องเลย เราสามารถจะนำบารมี ที่พระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลายนะ ทิ้งไว้ในโลกนะมาที่เราได้นะ แล้วสามารถจะนำแผลให้มนุษย์ ให้สัตว์ให้วิญญาณ ได้คนเลยทั้งหมด ท่านยังถามว่าเองเป็นมนุษย์หรือเปล่า เพราะฉะนั้น เราเป็นมนุษย์เราต้องรู้ ดังนั้นการเวียนว่ายตายเกิด มันก็เลยไม่ต้องกลัวอะไร ไม่ใช่หนีไปบวชทุกคนนะไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เป็นไปไม่ได้หรอก แต่ฝึกเพื่อจะต้องการ อนุรักษ์ธาตุขันธ์ เพราะละยุคนี้น่ะ มันจะมีโรคระบาด ท่านบอกว่าจะมีโรคระบาด มันจะมีภัยธรรมชาติ มันจะมีโรคที่รักษาไม่หายก็จริง มันก็มีโรคมะเร็งโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคสารพัดโรคเดี๋ยวนี้ มันมาจากไหนอ่ะ มันมาจากอาหารมาจากน้ำมาจากลม มาจากลมหายใจมาจากความรู้สึกของเรา รับทางตาหูจมูกลิ้นกาย แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร ถ้าเราหมั่นสวดมนต์ล่ะจิตเราอยู่กับพระ เราไปไหนเราก็สวดสายใยของพุทธมนต์เนี่ย สายใยของพระกับจิตเนี่ยมันค่อยๆเป็นเนื้อเดียวกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เวลาเราพูดเวลาเราทำอ่ะสายใยตรงนั้นมันไปด้วย ไม่ใช่ไม่ไปไป